ผมหม่อมถนัดแดกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กลางทะเลสัตหีบนะครับ แถวแถวช่องแสมสารนะครับ วันนี้ผมมา บอกว่าจะมาบอกว่าผมจะมี Meeting ครั้งที่ 3 นะครับ วันที่วันอาทิตย์นะครับที่ สิบเจ็ด มกรานะครับ ห้าเก้า นี้นะครับ ห้าท่านเท่านั้นนะครับ ที่อยากมา Meeting ผมนะ อันดับแรกเลยข้อที่หนึ่งเลย คือคุณต้องมาแน่นอนไม่ใช่มาทำคลิปแล้วพอผมเลือกแล้วคุณไม่มา ถ้างั้นคุณอย่าทำถ้าไม่แน่ใจอย่าทำนะฮะอย่าทำข้อที่สองก็คือผมอยากให้คุณทำคลิป บอกว่า เพราะอะไรถึงอยากถึงชอบดูรายการหม่อมถนัดแดกนะครับ เอาแบบเอาแบบจริง ๆ เลยนะครับ ไม่ต้องมาอวยผมนะครับ ผมผมอยากรู้ถ้าผมกวนตีนหรือว่าอะไรไงเนี่ยบอกเลยนะครับ ผมจะได้ทำอีกผมชอบ <laughs> ขอให้คุณบอกมาว่ามันดีหรืออะไรเงี้ยผมก็จะทำเหมือนเดิมนั่นแหละเออเพราะผมเป็นคนอย่างนี้ ข้อที่สามก็คือบอกว่าเพราะอะไรถึงอยากมาแดก Meeting ครั้งนี้นะครับ ครั้งที่สามนะครับ แล้วก็ผมจะบอกว่า Meeting ครั้งนี้เนี่ย ผมเตรียมอะไรไว้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย ผมก็จะเตรียมพวกอาหารที่ผมไปแดกมาแล้ว แล้วผมรู้สึกว่ามันอร่อยจริงเด็ดจริงนะครับ เช่นมีไก่จากกวางโจวนะครับ ไก่นมผึ้งจากกวางโจวนะครับ สั่งมาจากที่เมืองจีนเลยนะครับ แล้วก็มีมีอะไรวะรับมีอะไร
มีหอยนางรมครับ
มีหอยนางรมนะครับ สั่งมาจากสุราษฎร์นะครับ เราจะมานึ่งเอ่อปิ้งเนยย่างเนยกัน แล้วก็เอ่อ
ไส้อั่วนพรัตน์
เอามาทำมาทำเป็นสดๆอ่ะเออกินสดๆด้วยนะครับ ตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็มีไส้อั่วนพรัตน์นะครับ ที่สั่งมาจากเมืองกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันจะมีพวกอาหารพวกของต่างๆ ที่ผมคิดว่ามันอร่อยอ่ะ ก็จะเตรียมมาผมจะสั่ง lobster มานะครับ กุ้งมังกรเจ็ดสีนะครับ มาให้กินเป็นซาซิมิกันนะครับ ก็อันเนี้ยให้ให้จัดกับวาซาบเลยครับ เต็มๆเลยฮะก็ใครอยากมาก็รีบทำคลิปมานะครับ แล้วผมจะเลือกห้าท่านนะครับ ที่ผ่านการคัดเลือกมาก็ได้มาแดกร่วมกันนะครับ Meeting ครั้งที่ 3 ครับผม สวัสดีครับ